สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ ยินดีต้อนรับทุกท่านบ่ว่าจะอยู่ในประเทศต่างประเทศเนาะบ่าวลีก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเฮาอีกคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องกในตอนนี้เป็นวันที่ 5 เดือน 7 2024 เนาะเฮาก็ได้พาทางน้องปาลีกับพ่อของน้องปาลีเข้ามาฮอดกรุงเทพเป็นที่เรียบร้อยเนาะในตอนนี้ก็กำลังรอท่าทาง ผู้ใหญ่ใจบุญเนาะเพิ่นจะเข้ามาหับเอาเฮา ไปลิ้นนะแล้วก็ไปเยี่ยมยามเพิ่นเนาะก็ยังรอท่าอยู่ที่ สถานีรถไฟดอนเมืองเนาะ ก็ ทำอิฐเฮาว่าจะไปลงอยู่สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์เนาะแต่ว่า เฮาลงผิด <laughs> แม่พี่น้องลงถึงสถานี ดอนเมืองเนาะกานี่เป็นตึกอาคารเนาะ เป็นสถานีรถไฟนี่แหละ แล้วก็ตอนนี้เฮาก็ ยังรอท่าเนาะให้ทาง เพิ่นมาปะเฮา กะตะกี้หั้นเฮาลงพาน้องปาลีเราลงลิฟต์นี่มา เนาะแล้วก็น้องปาลีกับพ่อก็มานั่งอยู่นี่รอท่าเนาะ นั่งอยู่แคมถนนอยู่ข้างถนนพ่อแม่พี่น้อง กินข้าว สบายดีไอ้ สบายดี <laughs> ปาลีสบายดี กินข้าวเช้านี่เนาะ ปาลีกินนี้มั้ย อะไร มาแล้ว <laughs> ถามตลอดเนาะ ไอ้ต้องกูถามตลอดว่าเพิ่นมาแล้วบ่นี่ ญาติเพิ่นบ่มาติ <laughs> มาเพิ่นกำลังมา เป็นอะไรปาลี อึ๊บเดี๋ยวใช่ โอเคเป็นอะไรมากรุงเทพ งามบ่
เอ๋งาม
งามรถหลายเนาะ
เด้ เด้
<laughs> ขนาดบนกันแคมทางไหนเขายังปูนี่บ่ดีๆเนาะ
เด้
วัดอยู่บ้านเฮาเป็นได้ขี้ตมเนาะ
เด้
<laughs> อยากไปเที่ยวไสบ่
บ่
บ่ฮู้ เพิ่นพาไปบ่ใดก็ไปเนาะ
เด้
กินข้าวอิ่มละ กินข้าวอิ่มแล้วบ่
เออ
อิ่มแล้ว กินข้าวเช้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ตอนนี้ก็เฮารอถ้าเพิ่นก่อนเนาะว่า เฮาจะไปฮอดไสมื้อนี้ก็คอยไปลุ้นไปชมนำกันเนาะ ก็เนาะพ่อแม่พี่น้องก็คือตอนนี้อั่นเฮาอั่นหลงทาง <laughs> เพราะว่าเฮาจะไปสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์แต่ว่าเฮามาลงชื่ออยู่ที่ สถานีดอนเมืองนะ ก็ตอนนี้กำลังหารถแท็กซี่ ที่จะพาน้องปาลีไปอยู่ สถานีอภิวัฒน์เนาะเพราะว่า เพิ่นจะมารับเฮาอยู่หั่นนะแต่ว่าเฮาหารถบ่ได้พ่อแม่พี่น้อง เพราะว่ามันบ่มีรถ ประเภทรถแวนนั่นมาน่ะมีแต่รถแท็กซี่เนาะ รถแท็กซี่หั่นมันน้อยพ่อแม่พี่น้อง ตังของน้องปาลีล้อนะ ล้อเข็นนั่นมันพับบ่ได้เนาะเข้าไปในเอาใช้รถบ่ได้เนาะก็เลยว่า บ่ได้ไปตอนนี้ก็คือได้รอท่าเนาะ ให้ทาง อ้ายเสลิมเนาะเพิ่นมาหาเฮาอยู่นี่แหละอ้ายเสลิมเพิ่นอยู่กรุงเทพนี่เนาะเพิ่นมาหาเฮาแล้วก็ตอนนี้เพิ่นยังไปซอกรถเนาะ แต่กี้เพิ่นมากวักรถให้เฮาแล้วก็ เนี่ยรถแบบนี้นะพ่อแม่พี่น้องเนาะ รถเพิ่น รถแท็กซี่มันน้อยโพด เข้าบ่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะให้เบิ่งนำกันเนาะ ว่า ล้อของน้องปาเลียนนะนี่คือรถสีเหลืองแล่นมานี่เนาะ แบบนี้เนาะ ล้ออันเข้าบ่ได้เฮาพับบ่ได้เลยเฮาลองแล้วให้เพิ่นมาจอดแล้วเฮาลองใช้แล้วมันเข้าบ่ได้เนาะ ในแบบนี้แหละ ก็ตอนนี้เนาะ อ้ายเสลิมเพิ่นออกไปซอกรถ ที่ว่ามันใหญ่เนาะ เพราะว่าล้อของน้องปาเลียน พับบ่ได้เลยเนาะ ตอนเอาขึ้นรถไฟอันเอาขึ้นทางป่องเยี่ยมพ่อแม่พี่น้อง เอาขึ้นทางประตูนี่บ่ได้เอาขึ้นทางป่องเยี่ยมเลย ก็ลอง รอท่าเบิ่งว่าเฮาจะได้รถไปบ่เนาะ
คุยกับพี่เขาเขาหารถให้ครับ
โอเค ตอนนี้ก็ได้รถเป็นที่เรียบร้อยเนาะ โอ้โหก่อนจะได้รถ <laughs> เพราะว่าอันนี้นี่แหละมันยุ่งยากเนี่ยทางหลังเฮานี่เนาะ เป็น ล้อเข็นของน้องปาลี แต่ว่า มันพับบ่ได้อะนะก็เลยว่าซอกรถยากๆได้ ดีแต่ว่ามีอ้าย เพิ่นมาช่วยซอกให้ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราก็จะออกเดินทางไปที่ สถานี กรุงเทพอภิวัฒน์นะ เพราะว่าเพิ่นมารอรับอยู่หั่นน่ะนะ ກະເນາະ ຕອນນີ້ເຮົາກະເດີນທາງມາຮອດທີ່ພັກເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍເນາະ ນຳພາໂດຍອ້າຍຮັກຂອງເຮົາ. ສະບາຍດີອ້າຍ. <laughs> ພໍດີເພິ່ນມາຮັບເຮົາຕັ້ງແຕ່ຕອນເຊົ້າໆ ຕັ້ງແຕ່ຕອນເຮົາມາຮອດ ແຕ່ວ່າໄປລົງຜິດສະຖານີ. <laughs> ອ້າຍເພິ່ນໄປຖ້າຢູ່ອັນນ່າ ສະຖານີອະພິວັດເນາະ.
ກຸງເທບອະພິວັດ.
ກຸງເທບອະພິວັດ ແຕ່ວ່າເຮົາໄປລົງແມ່ນຫຍັງກໍ
ດອນເມືອງ.
<laughs> ດອນເມືອງ <laughs> ຊອກກັນບໍ່ເຫັນ. <laughs> ເມື່ອຍມື້ນີ້ ໂອ້ໂຕ ຂີ່ລົດຕັ້ງແຕ່ມື້ຄືນມານະ. ອ້າຍຕຸງກູນີ້ຢາກຫຼັບນະ <laughs> ມື້ຄືນນີ້ຫຼັບບໍ່ເຕັມອີ່ມເນາະ. ເຮົາແຕ່ທຳມະດາ <coughs> ເນາະ. ນີ້ກໍຄືເປັນທີ່ພັກຂອງເຮົາ ຕອນນີ້ກໍຄືຍັງລໍຖ້າເນາະ ໃຫ້ທາງຢາເພິ່ນຈະມາຫາເຮົາເນາະ. ເຮົາລໍເພິ່ນກ່ອນ ເພິ່ນອາດຈະຄາວຽກຄາຫຍັງເນາະ. ເຖາະ โอเค นั่งรอถ่ายอยู่ทางใน วันนี้เป็นบอนพักเขาเนาะ อยู่ที่อำเภอบ้านแพ้ว ก็โอเคมาที่พักแล้วเนาะมีแต่เรารอถ่ายให้เพิ่นมาก่อนเนาะ แล้วตอนนี้เพิ่นเดินทางมาฮอดแล้ว นั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆ <laughs> เพิ่นมาละ เพิ่นมา <laughs> โอ้โถบรรยากาศเขตนี้ก็ ดีขนาดเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศอยู่หน้า ที่พักของเฮานะ สวัสดีจ้าจ้า ครับ
เด็กคนใน
<laughs> เด็กคนนี้
เออ ไหนก็ดี ขอกอดหน่อยสิ ขอกอดหน่อย เป็นไงบ้าง
สบายดี
เห็นนานยัง เห็นนานยัง
<laughs> ประทับใจพ่อแม่พี่น้องเนาะ
เดี๋ยว ไป เข้าห้องพักก่อนไหม ได้ของเนี่ย ของ
มีแค่นี้ครับ อย่ามีแค่กระเป๋าแล้วก็
อ๋อมีกระเป๋า
<laughs> ครับ พยุง
เดี๋ยว
เดี๋ยว
จะยังไงเดี๋ยวก่อน ยังไงต้องเข้าตีหรือไง
ต้ องใช้รอไปครับ
เหรออ๋อ
ครับ
ค่ะ
ดูไขห้องหน่อยได้ไหมคะ จะเข้าห้องเลยใช่ไหมคะ
ค่ะเข้าห้องก่อน
你这了。
กลับ
โอเค
อืม
นี่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวถอดแว่นกันได้เห็น
<laughs> ขี้อายนะปาลี
ปรีเหรอปรีขี้อายเหรอ
<laughs> ขี้อาย
อ๋อ
<laughs>
เอาไปเข้าห้องก่อน
พักห้องไหนนะคะ
เออ
ห้องนี้หรือห้องนี้
น้องเหรอ
ค่ะ
น้องห้องนี้ใช่ไหม
น้องห้องนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เวลาใส่กร แล้วกันนะอย่าไม่ต้องบิดกุญแจเนาะ
เอาให้มันซื่อๆก่อน
เดี๋ยวเปิดแอร์
ให้ซื่อๆกันอ่ะ โอเค
ต้องถอดรองเท้าไหมคะ
เออ
รองเท้าอันเนี้ย คือลูกค้าจะถอดหรือไม่ถอดไม่เป็นไรแต่ รองเท้าของเรา
我这是要几号啊？
你这样啊。
我
ยังไงยังไงไปไหนเข้าห้องน้ำเหรอ
ไปห้องน้ำ
โอ้ยยาจะล้มด้วยไหมเนี่ยฮะ อ่ะ แล้วปวดนานยัง
เราไปอยู่ห้องเฮา
ไป
ไปอยู่ห้องเฮาต่างหาก มีแต่
ครับ
นั่นน่ะสองคนนั้นนอนนำกัน
มันไปอยู่ที่จะไม่มาที่ห้องเลย
ต้องเอาขาห่าง
โอ้โถห้อง นะพ่อแม่พี่น้องห้อง
ๆไม่ก็เดี๋ยวล้มกันทั้งคู่ <laughs> จะล้มกันทั้งคู่
เยอะโหป้าเรา เนี่ย
是要带一个嘛？
อ่ะขึ้นบนนี้เลยเออ อันนี้แหละนั่งบนนี้เลย
เป็นยังไงปาลีเตียงสบายบ่
เดี๋ยวนี้ถอดซะเลอะและถอดออกซะ
เนี่ยถุงเท้าอ่ะย่าผมซื้อให้ตั้งถุงใหญ่ๆนะแต่ว่าเก็บมาแค่
อ่ะถอดออก
คู่เดียว
เลยทำไมมาคู่เดียวอ่ะ
ดึงเอา
เลยถอดออกก่อนเลอะแล้ว เออเลอะแล้วเนี่ยเอามาคู่เดียวเลย
หรือ
ต้องเอามาให้หมดสิเพราะมันต้องเปลี่ยน
ก็บอกตั้งแต่บ้าน
เออไหนเป็นยังไง
เนี่ยซื้อไอ้ถุงใหญ่ๆประมาณ10ปลายคู่ได้มั้ง
เออ แล้วเสื้อมันคับไปหน่อยนะ
ใช่
ต้องซื้อตัวใหญ่หน่อย เวลาเข้าห้องน้ำต้องดึงกางเกงขึ้นมา ให้หมดเออ ไหนไหนให้ยายดูขาสิ เออเปิดไฟหน่อย เปิดไฟให้หน่อย ดูซิเป็นไง ไหนขาเป็นยังไง ไหน
เมื่อวานนี้ก็ให้หมอเขาดู แต่ว่าหมอเขานัดอีกทีวันที่9
เลยเอามืออะมือเป็นไง มือปกติไหม
มือก็ไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่นะยะ
เหรอ
ครับ
อ๋อ
เวลาจับอะไรก็ไม่ค่อยแข็งแรง
เลยจะจากช่วงไหนช่วงไหล่เลยหรือว่าแค่ไหนที่ว่าไม่ค่อยแข็งแรง
อ่า เขาไม่เจ็บนะแต่ว่ามือมัน เวลา
โอ้ย
จับอะไรไม่แน่น
โอ้ยเขาบีบได้แน่นนะเนี่ยโอ้โหบีบเนี่ยเนี่ยบีบมือยายแน่นนะ เออเห็นไหม
อ๋อ
เออเนี่ยแรงด้วย เอออ่ะแล้วข้างนู้นน่ะข้างนู้นน่ะ อ่ะโอ้ยบีบได้แรงนะ
แรง
เออเนี่ยแรงนะอุ้ยทำเป็นเล่นไป <laughs> ไหนยายบีบบ้างสิ เจ็บไหม
อืม
โอ้ยเขาบีบได้แรง เออ เอออุ้ย ตัว ตัวจริงเล็กกว่าในคลิปนะ
ผมบอกครับปาลีบอกครับ
เออกะเลยอ่ะ เนี่ยนะตัวจริงนะตัวใหญ่ไอ้ตัวที่ดูในคลิปนะ
อ๋อ ตัวใหญ่
ตัวใหญ่นะนี่มาตัวไม่ใหญ่เหมือน <laughs>
<laughs>
เออไหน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 
แต่ขนาดนี้ก็ใหญ่มากนะนี่สองคนพากันพยุงขึ้นลงอยู่
เออ เออไม่ใหญ่ยังเตี้ยกว่ายายเลยเป็นไงตั้งแต่ไหน
บ่เจ็บ
ไม่ใช่มันเป็นตั้งแต่ไหนที่ว่าเดินเดินไม่สะดวกอะ
มัน เจ็บตั้งแต่บอนไหนมาปาลีบอนมันบ่มีแฮงมา
ตั้งแต่นี้ไปอะ
เลย
ตรงนี้ปกติ
อืม
แต่จากนี้ไป
เลย
แรงน้อยเลย
บ่ฮู้
บ่มีแฮงบ่สินะ
อะไรนะ
บ่มีแฮ
หมอมีแฮง
ไม่มีแรงครับ
เออ โอ้นิ้วเขาไม่เข้านะอันนี้
ใช่
ไหนเออเหมือนกันเลย
นิ้วไม่เข้า
อืม เออ ตัวพี่นี่ตัวเตี้ยกว่ายายอีกเออตัวเล็กน้ำหนักเท่าไหร่
40 กิโลครับ
อ๋อ
สร้างเมื่อวานนี้40 กิโล
อ๋อ อือหือ เนี่ยขา นั่งยังไงได้มั้ง นั่งยังไง ที่นั่ง อ๋อถ้านั่งนี้สบายอ่ะ
อืม
เวลานั่งนั่งยังไงกาลิ
นั่งปกติอ่ะ
นั่งให้ ย่าดู
นั่งปกตินั่ง
นั่งตรงนี้ล่ะนั่งตรงนี้ล่ะ
นั่งแบบนี้แหละ
อ๋อนั่ง
อ๋อนั่งอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อ อืม สวยนะเนี่ยใครซื้อให้เนี่ย ใส่สร้อยเนี่ย
ไอ้ไอ้อันนั้นซื้อค่ะ
วันที่ไปซื้อเสื้อผ้าให้น่ะน้องเห็นแล้วก็อยากได้
เออเห็ นอยู่แต่มันสั้นไปนิดนึง
แล้วก็เก็บเอา ครับ
ต้องซื้อให้ยาวหน่อย สั้นไปนิด
น้องเลือกเอานะเนี่ย
เออใช่เห็นเขาเลือกเอง
<laughs> ยังมีสายแขนนะไม่เอามา
นี่ เออนี่
แล้วน้องจะเอาไปไว้ที่เดิมบูฮู
โอ้น้องสาวเอา
เออ
น้องจะเอาอ่ะ
เออมีต้มหูด้วย
เย้
ต้มหูสวย <laughs> ไหนมีแหวนไหม
อืมบะมี
โอ้ยายเอามาอยู่ในรถนะแหวนตั้งหลายวงเนี่ย เดี๋ยวเลือกเอา
อ่ะ อืม
เนี่ยอันนี้มันใส่กลับนะ เนี่
เดี๋ยว
ยอันนี้ใส่กลับที่จริงมันต้องใส่อย่างนี้
เดี๋ยว
เอออันนี้ถ้าเกิดซื้อใหม่เอาอันนี้ เอายาว ยาวหน่อยแล้วใส่คอได้เลย
เดี๋ยว
เออ
อ่ะไม่
เมื่อยอ่ะ
<laughs> ขี่รถเมื่อวานนี้ทั้งคืนแล้วก็มาวันนี้
นี่ ย่า ยายของมาฝากเต็มรถเลย
เดี๋ยว
ตอนไปช่วยกันขน
<laughs>
ตอนไปช่วยกันขน อ่ะเดี๋ยวยายไปขนของมาให้นะ
เดี๋ยว
เออนั่งเนี่ย นี่ ตะกี้เข้าห้องน้ำมาปวดอยู่นานยัง
อืม
เนอะถ้าปวดต้องบอกนะ
เดี๋ยว
เอออย่าไปรอนาน
เดี๋ยว
อ่ะเดี๋ยวยายไปเอาของลงมาก่อนนะ
เดี๋ยว
เออ ไป
ครับ
อันนี้ไว้ ดำปีเลย
<laughs> เดี๋ยวไว้นี่
ไว้ข้างล่างนี่ก่อนนะ
ครับ
ตรงนี้นะ ไม่ใช่เขาจะเอาเราทิ้งนะ มันมีตะกร้าใส่ไหม เดี๋ยวเขานึกว่าขยะเก็บเราทิ้งซะ
ไม่เราอยู่ก็ไม่ยังไม่
อ๋อยังไม่ทิ้งใช่ไหม เดี๋ยวไปขนของ
ครับ
ของมาฝากเยอะแยะเลย
พี่น้องระหว่างที่เราเดินทาง ตั้งแต่ สถานีดอนเมืองเนาะ จนมาฮอดที่พักก็คืออยู่ที่ เขตนี้เราบ่แน่ใจน่าจะเป็นอำเภอบ้านแพ้วเนาะ ก็มาเห็นทางผู้ใหญ่ใจบุญเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ก็โอ้โธ่ คล้ายๆกับ เป็นความผูกพันกันมาก่อนนะพ่อแม่พี่น้องเนาะฮอดปึ๊บผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นก็ กอดน้องปาลีเนาะด้วยความฮักความทะนุถนอมเลย เพิ่นรู้สึกฮักแพง ทางน้องปาลีคือกับหลานผู้หนึ่งเลยแหละเนาะ และที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือเฮาได้พาน้องปาลีเบิ่งบรรยากาศเนาะ อยู่ใน กรุงเทพพ่อแม่พี่น้องก็ เป็นครั้งแรกในชีวิตของเฮาคือกันพ่อแม่พี่น้องเลยที่ได้เห็นโอ้โถตึกเนาะ ยิ่งใหญ่อลังการยิ่งใหญ่ใหญ่โตมโหฬารเนาะสำหรับตึก อยู่เขตกรุงเทพมหานคร โอ้โถที่ผ่านมาเห็นแต่อยู่ใน ละครพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวนี้ได้เห็นตัวจริงก็ เกินคำบรรยายพ่อแม่พี่น้อง สมกับว่าเป็น กรุงเทพมหานครอีหลีเลย ก็จะประมาณนี้สำหรับคลิปนี้เนาะ ก็ต้องขอขอบคุณขอบใจเนาะทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจเฮาเนาะตั้งแต่ต้นจนจบเนาะให้กำลังใจทางน้องปาลีพร้อมเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้เฮา ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ส่วนว่าจะเป็นคลิปใดและอยู่ไสก็อย่าลืมให้กำลังใจกันคือเก่าคือเดิม สำหรับคลิปนี้เฮา ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่เนาะสบายดี